สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่ง ช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ ก็เพื่อให้ท่านนะครับได้นำเอาความรู้ที่ได้จากคลิปนะครับ ไปปรับใช้ในการทำงาน แล้วก็เอาไปพัฒนาทักษะการใช้งานคอมพิวเตอร์ของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของการ เข้าไปดูแล้วก็ไปลบนะครับ ไฟล์ใน Printer ที่เราสั่งปริ้นไปแล้วมันค้างนะครับนะเช่นเวลาท่านสั่งปริ้นไปนะครับนะ แล้ว Printer มันค้างนะครับ hang นะครับ แล้วก็ จะมีไฟล์ ที่เราสั่งปริ้นไปนะครับเหลือๆอยู่นะครับนะทีนี้วิธีการเข้าไปลบทำไงนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านเข้าไปที่ Control Panel นะครับ ก็ไปเริ่ม Start ตรงนี้นะครับ เริ่ม Start นะครับ ก็ไป Control Panel นะครับ ถ้าท่านมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ หากท่านไม่มีนะครับ ท่านก็ไป เอาเมาส์ไปชี้ตรงมุมตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงรูปฟันเฟืองนะครับ ที่เป็น Setting นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเลือก Control Panel นะครับนะเข้าได้ 2 วิธีนะครับ Control Panel นะครับ เมื่อเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับ ท่านก็ไปเลือก View Device นะครับ มาตรงหมวดหมู่ของ Hardware and Sound นะครับ ถ้ามาแล้วมันไม่ได้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ มันอาจจะอยู่ในลักษณะเป็น small icon นะครับนะหลายท่านอาจจะเข้ามาเจอแบบนี้นะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนใหม่ก่อนนะครับ เป็นให้มันเป็น category ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ View Device and Printer นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวโปรแกรม Windows นะครับ ก็จะเริ่มทำการค้นหานะครับ ค้นหา device ก็คืออุปกรณ์นะครับ ที่เชื่อมต่อในเครื่องนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะแสดงออกมานะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับ สเปคของเครื่องนะครับ แล้วก็ พวกอุปกรณ์ที่เราติดตั้งอยู่ในเครื่องนะครับ มันเยอะไหมนะครับ ถ้าเยอะก็อาจจะใช้เวลาหานานหน่อยนะครับ ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนะเมื่อหาเสร็จนะครับ ก็ลอง รออีกแป๊บหนึ่งนะครับนะเกือบละนะครับ เนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับนะมันก็จะหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่เชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อหาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีรูป Printer นะครับหลายๆรูปขึ้นมาให้นะครับนะ ทีนี้ท่านอยากรู้ว่ามันค้างมีไฟล์อะไรค้างมั่งนะครับนะปริ้นแล้วค้างนะครับ มีไฟล์ไปค้างอยู่ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คลิกนะครับนะอย่างผม อยากดู Samsung เนี่ยตัวนี้นะครับ SCX ตัวนี้นะครับ มีตัวไหนค้างบ้างนะครับ ก็เอาเมาส์คลิกนะครับ แล้วมันก็จะมี See What Printing ตัวนี้นะครับ ก็คลิกนะครับ จะสังเกตว่าเยอะเลยนะครับนะที่ผมปริ้นค้างไว้นะครับ แล้วมันไม่ออกนะครับ หรือจะมาตรง Printer ตัวนี้นะครับก็ มาคลิกชื่อ Printer ก่อน แล้วก็ไป See What Printing นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรค้างนะครับนะ หรือ ท่านไม่อยากคลิกหลายครั้งนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เอาเมาส์มาชี้ตรง Printer นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปเลือก See What Printing เหมือนกันนะครับ ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับแต่ในวิธีการลบนะครับทำไงนะครับนะอย่างผม มันค้างเยอะตัวนี้นะครับ ก็คลิกขวานะครับ See What Printing นะครับ ก็ใช้เมาส์คลิกเลยครับ คลิกแล้วกด Shift ปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ คลิกตัวแรกแล้วก็ กด Shift ค้างไว้ไปกดตัวที่2นะครับก็ตัวสุดท้ายนะครับ กดปุ่ม delete นะครับนะ มันก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะลบ document ที่คุณสั่งปริ้นไปใช่หรือไม่นะครับ ถ้าท่านต้องการลบก็กด yes นะครับนะ คำสั่งที่เราสั่งปริ้นไว้นะครับ ค้างไว้มันก็จะ หมดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปและก็เทคนิคดีๆมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการ ดูว่าใน Printer ของเรามี เราสั่งปริ้นอะไรค้างไว้ไหมนะครับนะในระหว่างที่เครื่อง มัน hang มันอะไรนะครับ ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ